ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนสี่ประเภทที่เราควรปล่อยผ่าน ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคนอยู่จำพวกหนึ่ง ที่มักเรียกกันว่าเป็นคนที่อยู่ในกะลา ซึ่งคนที่อยู่แต่ในกะลาที่ว่านี้ เขาก็มักจะเป็นประเภทที่ว่า มักจะแปลเจตนาผู้อื่นไปในทางที่มันไม่ดีอยู่เสมอ บางคนนั้นก็เป็นคนที่ใจแคบยิ่งนัก ไม่สนใจคนอื่น ไม่ฟังใคร ตัวเองนั้นก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ไม่เปิดใจรับสิ่งใหม่ มีอดีตที่ยึดติดและก็ฝังอยู่ในใจตัวเองเสมอมา ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น เป็นผู้ที่มักจะมองโลกแค่ในแง่มุมของตนเอง และคนในประเภทนี้นั้นก็มีลักษณะจำเพาะ4ข้อดังต่อไปนี้ครับ ประเภทที่1ก็คือคนที่เอาแต่คิดว่าตนเองถูกอยู่ฝ่ายเดียว และไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม หรือจะอธิบายหลักการเหตุผลยังไง เขาก็ยังคงจะคิดว่าตนเองถูกอยู่ตลอด และก็สามารถที่จะสังเกตได้ครับ ว่าในเวลาที่เขามีข้อขัดแย้งกับใคร เขาก็จะเถียงเอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะให้ตัวเองชนะให้ได้ ไม่มีการรับฟังชาวบ้าน ใช้ตรรกะวิบัติ เหตุผลวิบัติไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกกันว่าแถข้างๆคูๆ เพื่อที่จะเอาชนะเราก็เพียงเท่านั้น ก็หากว่าเราได้มีโอกาสเจอคนแบบนี้ สิ่งที่อยากจะแนะนำนั้น ก็ขอให้ได้เงียบไว้จะดีกว่าครับ และก็อยากที่จะขอให้เราได้จำไว้ครับว่า ชาติของเสือนั้นไม่มีวันลดตัวไปกัดกับหมา ฉันใดก็ฉันนั้นครับ ก็ยิ่งถ้าคนแบบนี้เป็นหัวหน้าทีมหรือเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็ ทีมหรือบริษัทนั้นก็คงจะยากยิ่งครับที่จะเจริญไปได้ ประเภทที่สองก็คือผู้ที่ทำตัวก้าวร้าวเสียงดังกลบเกลื่อน และก็ได้มีการวิจัยมาครับ ว่าพวกที่ค่อนข้างจะฉลาดน้อย เขาก็จะก้าวร้าวมากกว่าเมื่อคุมสถานการณ์ไม่อยู่ ก็เมื่อเหตุการณ์ใดก็ตามที่ไม่ได้เป็นดังที่พวกเขาคิด เขาก็จะมีอาการโมโหก้าวร้าวกลบเกลื่อน หวังสยบให้จบข่าว เมื่อเราเจอไม้นี้ทางเลือกที่ดีที่สุดนั้นก็อยากจะแนะนำให้เดินหนีทันทีก็จะเป็นการดีที่สุดครับ มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรครับที่เราจะต้องไปพูดต่อ ก็เพราะว่าคนพวกนี้เขาก็จะมีความรู้สึกค้างคาใจเพราะเหมือนว่าเคลียร์ไม่จบ ทั้งเขาก็ยังอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดจนอกแตกไปเองครับ ประเภทที่สามก็คือคนมักที่จะโยนความผิดให้กับคนอื่นอยู่เสมอ ก็ถ้าเป็นคนธรรมดาทำผิดเขาก็จะรับและก็ใช้บทเรียนพร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขในวันนี้หรือในวันต่อไปไม่ให้มันผิดอีก แต่ถ้ากับคนประเภทนี้แล้วเขาก็จะโยนความผิดให้กับคนอื่นซึ่งมันก็เรียกว่าฉลาดน้อยครับ แค่นี้เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองผิด แค่นี้ก็ยังไม่กล้าที่จะปรับปรุงตัวเลย ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้โง่อยู่เช่นนั้นโง่อยู่อย่างนั้น โง่แบบซ้ำๆซากๆและถ้าเป็นไปได้ถ้าเราได้เจอคนแบบนี้ ก็อย่าได้รู้จักกันเลยจะเป็นการดีกว่าครับ ทางที่ดีที่สุดนั้นก็ปล่อยเขาให้เป็นไปตามเวรตามกรรมเถอะครับ และประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่ ก็คือคนที่มักที่จะทำตัวข่มคนอื่นทำตัวเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ และเหนือในที่นี้ก็ไม่ใช่ทิศเหนือทิศใต้ แต่ก็เป็นการมองว่าตัวเองก็ดีกว่าคนอื่น คอยที่จะเสียดสีติติงคนอื่นให้ตัวเองดูดี และก็มักเป็นผู้ที่ตัดสินโดยมีความลำเอียงเกาะติดอยู่ตลอด และก็มีผลวิจัยออกมาครับ ว่าผู้ที่มี IQ ต่ำโดยมากนั้นเขาก็จะรับอะไรได้ยาก เข้าใจอะไรได้ยาก ซึ่งก็แตกต่างจากพวกที่เขาฉลาดที่เขาพร้อมจะเข้าใจ พร้อมที่จะเห็นใจ ไม่ว่าจะทำอะไรให้ใครหรือช่วยเหลือใครเขาก็ไม่หวังผล แต่ผู้ที่ฉลาดน้อยจำพวกนี้โดยมากนั้นเขาจะไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าเป็นผู้ที่มีอัตตาสูง และก็มักที่จะเข้าใจว่าเมื่อให้ก็จำจะต้องได้รับตอบแทน ก็อย่างเช่นว่าก็คนอย่างฉันคนระดับฉันก็ยังอุตส่าห์ให้คนอย่างเธอ อะไรประมาณนั้นครับ และเมื่อเราได้เจอแบบนี้วิธีที่น่าจะดีที่สุดนั้นก็คือการเงียบครับ ก็อยากที่จะขอให้เราได้พิจารณาดูให้ดีครับว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่เราจะไปเถียงกับคนในกะลา หรือถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆที่จะต้องคุย ก็ขอให้เอาเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวให้มันตรงประเด็น หรือถ้าเป็นไปได้ถ้าหยุดได้ก็ขอให้หยุดจะดีกว่าครับ เล็งจังหวะที่ควรจะหยุดอย่าได้พยายามที่จะเอาชนะเพราะว่าเราจะไม่มีวันชนะคนโง่ครับ และถ้ายิ่งบ้าด้วยแล้วนี่ก็จำจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมครับ ไม่ว่าเราจะใช้เหตุผลใช้หลักฐานอะไรมาให้ดูมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากครับ เขาก็คงจะไม่สนอยู่ดีก็เผลอๆนี้เขาก็จะมีการท้าทายกลับมาหาเราซึ่งมันก็จะทำให้เราเสียอารมณ์เองอีกด้วย ก็เอาเป็นว่าก็ขอไม่เจอกันเลยจะดีกว่าครับ มันเหนื่อยและมันก็เสียเวลาชีวิต ก็อยากที่จะขอให้เราได้มองว่า ชีวิตของคนเรานี้ ก็จะต้องรู้จักมองเห็นข้อดีข้อเด่นของคนอื่น หัดที่จะชื่นชมในข้อดีและก็ขอให้ลืมข้อด้อยของเขา และยิ่งใจของเรากว้างมากเท่าใด โลกก็จะกว้างตามเราเท่านั้นครับ และถ้าเรารู้จักเหตุก็สร้างเหตุขึ้นผลมันก็จะตามมาเองครับ แต่ทว่าคนเราทั้งหลายนี้ก็มักที่จะไม่ทำกันอย่างนั้น คนเราโดยมากนี้ก็ต้องการแต่สิ่งที่ดีๆแต่ก็มักที่จะไม่ค่อยพากันสร้างความดีแล้วมันจะเกิดมาจากไหนได้ล่ะครับ มันก็ย่อมพบแต่สิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละครับ ก็เมื่อเราได้สิ่งไม่ดีใจมันก็เกิดเป็นทุกข์เป็นร้อนขึ้นมาทันที ก็จึงอยากที่จะขอให้เรานั้นได้ฝึกตัวเองให้พ้นไปจากความเป็นขี้ข้าของเงิน ซึ่งก็หมายความว่าเราจะต้องหัดพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ครับ ก็ขอให้ได้มั่นคงในคุณงามความดี ได้พากันเพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมานำเสนอกันในส่วนของหัวข้อที่เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหัวข้อเรื่อง การทำบุญที่ถูกวิธีและเกิดอานิสงส์มากที่สุดจะต้องทำอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ กล่าวถึงการทำบุญการไหว้พระขอพร การถวายสังฆทานการปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีมาแต่ช้านาน ที่ก็ได้ถือปฏิบัติกันมาในสังคมเมืองไทยพุทธของเรา แต่ทว่าก็ทราบกันหรือไม่ครับ ว่าการทำบุญที่ได้อานิสงส์มากนี้ ก็ไม่ใช่เพียงแต่การตักบาตรการถวายสังฆทาน หรือการบริจาคให้ทานแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็ยังมีการทำบุญอีกหลากหลายอย่างที่นอกจากจะทำได้ง่ายแล้ว ก็ยังได้อานิสงส์มาก เราก็ลองมาพิจารณาดูไปพร้อมกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนั้นผมก็ต้องขออนุญาตมาทำความเข้าใจเรื่องของความหมายของบุญกันก่อนสำหรับท่านที่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ บุญนี้หมายถึงอะไร คำว่าบุญนั้นก็มาจากภาษาบาลีจากคำว่าปุญญะ ซึ่งก็แปลความได้ว่าการกระทำความดี เครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ กำจัดสิ่งที่เศร้าหมองหรือกิเลสให้ออกจากใจ ลดละเลิกความโกรธความเห็นแก่ตัวอันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานี้ก็ได้กล่าวถึงการทำบุญที่มีด้วยกัน10วิธีดังต่อไปนี้ครับ วิธีที่1ก็คือทาน การให้ทานหรือทานมัยนี้ก็คือการเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองเพื่อลดความตระหนี่ทีเหนียว และผลของการให้ทานดังกล่าวก็ทำให้ผู้ที่ให้ได้เกิดความอิ่มเอิบใจครับ 2. รักษาศีลห้า รักษาศีลหรือศีลไมย ก็หมายถึงการประพฤติทางกายและวาจาให้เรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางกายและคำพูด ไม่กินเหล้าเมายา บุญข้อนี้ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่เยือกเย็นสุขุมด้วยครับ 3. ก็คือการเจริญภาวนา เจริญภาวนาหรือภาวนามัย ก็เป็นการฝึกใจให้สงบเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ยกตัวอย่างการนั่งสมาธิวิปัสสนาการสวดมนต์ ผลบุญข้อนี้ก็จะทำให้เกิดปัญญาแก่ผู้ปฏิบัติครับ 4. ก็ได้แก่การอ่อนน้อมถ่อมตน การอ่อนน้อมถ่อมตนหรืออปจายนะไมย ถือได้ว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งครับ ก็เพราะว่าเป็นการสละการละอัตราตัวตน ซึ่งก็ถือเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาผลบุญในข้อนี้ก็จะทำให้เกิดความเมตตาต่อกันครับ 5. การช่วยเหลือสังคม การช่วยเหลือสังคมหรือไวยาวัจจมัย ผลบุญในข้อนี้ก็จะช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นได้ครับ 6. การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรา และการให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเราหรือปฏิทานะมัยก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญไม่เหนียวบุญผลบุญดังกล่าวก็จะช่วยให้เราเป็นคนใจกว้างและปราศจากอคติต่างๆ ก็เพราะพร้อมที่จะเปิดใจรับผู้อื่นนั่นเองครับ 7. การอนุโมทนา การอนุโมทนาหรือปัตตานุโมทนามัย ก็คือการยอมรับยินดีรู้สึกชื่นชมในการทำความดีของผู้อื่นไม่คิดอิจฉา ข้อที่ 8 ก็คือการฟังธรรม การฟังธรรมหรือธรรมสวนะใหม่ ก็มีประโยชน์ทั้งต่อสติปัญญาและการดำเนินชีวิต ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฟังที่วัดหรือจากพระท่านโดยตรงเท่านั้นครับ ในข้อนี้ก็ได้รวมไปถึงการที่เราหาโอกาสที่จะศึกษาจากหลายๆช่องทางทั้งการฟังการอ่านการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ผลบุญในข้อนี้ก็จะทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงมากยิ่งขึ้นครับ 9. การแสดงธรรม การแสดงธรรมหรือธรรมเทศนาใหม่ ก็คือการให้ข้อคิดที่ดีแก่ผู้อื่นด้วยธรรมะ ผลบุญในข้อนี้ช่วยให้ผู้รับมีปัญญาได้เห็นถึงสัจธรรม ส่วนผู้ที่ให้ก็จะได้รับการสรรเสริญครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ก็คือการทำความเห็นให้ถูกต้อง การทำความเห็นให้ถูกต้องหรือทิฏฐุชุกรรม ก็คือการไม่ถือทิฏฐิไม่เอาตนเองเป็นใหญ่ครับ และก็ต้องขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับ ว่าทั้ง10ข้อข้างต้นนี้เราจะทำให้ได้ผลบุญมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับอีก3ข้อดังนี้ครับ 1. ผู้รับจะต้องเป็นผู้มีศีล ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระหรือนักบวชแต่เพียงเท่านั้นครับ ก็อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้เช่นกัน ก็หากว่าผู้ที่รับเป็นผู้ที่ขาดศีลมีความบกพร่องในศีล ก็จะทำให้เราได้บุญน้อยตามไปด้วยครับ 2. สิ่งของที่ให้จะต้องบริสุทธิ์หรือเราก็ได้มาโดยสุจริต 3. ผู้ให้ต้องมีจิตอันเป็นกุศล กล่าวก็คือก่อนให้ขณะที่ให้และหลังให้ เราก็จะต้องตั้งจิตตั้งใจของเราให้ดีครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการทำบุญด้วยวิธีการง่ายๆที่ก็เชื่อว่าเราท่านทั้งหลายนี้ก็สามารถจะทำได้ทันที ทั้งเราก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายแต่ก็สามารถเห็นเป็นรูปธรรมได้ครับ แถมก็ยังจะได้อานิสงส์มากอย่างไม่น่าเชื่อ ก็อยากที่จะขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านให้ได้ร่วมกันทำจิตใจให้ผ่องใส ประพฤติตนให้อยู่ในศีลห้าทำตนให้อ่อนน้อมถ่อมตนให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสัตว์ร่วมยินดีกับผู้อื่นเมื่อเห็นว่าเขาทำบุญ ก็ทำเพียงง่ายๆเพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะได้รับผลบุญที่ทำอย่างทันตาเห็นก็ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟัง ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ทำบุญแบบไหนได้บุญอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ และหากจะพูดถึงเรื่องของการทำบุญ ก็แน่นอนว่าก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีดังที่ได้กล่าวไว้ในหัวข้อข้างต้น และก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเรานั้นสะดวกแบบไหนกันบ้าง แต่ทว่าคนไทยเรานี้ก็ยังมีความเชื่อต่างๆอีกด้วย ว่าการทำบุญแบบใดจะช่วยในเรื่องใด เสริมดวงในด้านใด ซึ่งก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่ก็ยังอาจจะไม่เข้าใจในความหมายเหล่านี้เท่าที่ควรนัก วันนี้ผมก็จึงอยากที่จะขอนำพาท่านผู้ฟังไปทำความรู้จักถึงความเชื่อต่างๆในเรื่องของการทำบุญ ว่าการที่เราทำบุญแบบไหนจะได้บุญอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ การทำบุญร่วมบริจาคเพื่อซื้อกระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถ ในข้อนี้ก็จะเสริมดวงตำแหน่งหน้าที่การงานและการสร้างการลงหลักปักฐาน ทำบุญจัดอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้า เสริมดวงการเงินขาขายรุ่งเรืองลูกหลานหมดปัญหา ทำบุญซื้อชีวิตวัวควาย เสริมดวงชะตาชีวิต ต่ออายุสะเดาะเคราะห์ทั้งปวง ทำบุญทอดผ้าป่ากฐิน เสริมดวงชะตาชีวิตให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทำบุญตักบาตรเสริมดวงโชคลาภและสมความปรารถนา หากตักบาตรด้วยอาหารที่ไม่มีเลือดเนื้อของสัตว์ก็จะได้บุญครบถ้วนไม่ตกหล่น ทำบุญถวายดอกไม้ธูปเทียนเสริมดวงชะตาชีวิตให้มีความสุขความเจริญ ชีวิตก็จะสดใสสวยงามครับ ทำบุญสร้างพระพุทธรูปจะเสริมอำนาจวาสนาในชาตินี้ชาติหน้าก็จะได้เป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ ทำบุญร่วมสร้างสะพานและทางสัญจร ชาติหน้าก็จะบริบูรณ์ด้วยรถเรือและยานพาหนะต่างๆทำบุญร่วมสร้างศาลาริมทางชาติหน้าจะมีคฤหาสน์ใหญ่โตเป็นที่อยู่อาศัย ทำบุญบริจาคทานเป็นข้าวปลาอาหารชาติหน้าก็จะมีอาหารดีๆกินอย่างสมบูรณ์มิอดอยาก ทำบุญบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มชาติหน้าก็จะมีเสื้อผ้าแพรพันสวยๆสวมใส่ตลอดไป ทำบุญปล่อยสัตว์ซื้อชีวิตสัตว์ ชาติหน้าก็จะมีสุขภาพดีมีอายุยืนยาว ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาชาติหน้าจะพ้นเคราะห์พ้นภัยมีลูกมีหลานมากมาย ทำบุญไหว้พระพร้อมถวายพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนชาติหน้าก็จะอุดมด้วยลาภยศชื่อเสียง ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ชาติหน้าก็จะมีวาสนาบารมีสูงส่ง ทำบุญสวดมนต์ภาวนาระลึกถึงพระพุทธเจ้าชาติหน้าก็จะเป็นคนมีสติปัญญาหลักแหลม ทำบุญบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือเด็กจรจัด ชาติหน้าก็จะมีพ่อแม่มีครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้า ทำบุญน้ำมันตะเกียงชาติหน้าก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีรูปร่างหน้าตาดี ทำบุญบริจาคหนังสือชาติหน้าก็จะได้ดีมีการศึกษาสูงเป็นที่นับหน้าถือตา ทำบุญบริจาคยาชาติหน้าก็จะมีสุขภาพแข็งแรง ทำบุญบริจาคทรัพย์ ชาติหน้าจะเป็นเศรษฐีมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ทำบุญโดยการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกชาติหน้าก็จะมีวาสนาบารมีมีความเป็นอยู่สุขสมบูรณ์ด้วยลาภยศ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับว่าการที่เราจะได้ทำบุญนี้ไม่ว่าจะทำบุญอย่างไรด้วยวิธีไหนแต่ถ้าหากว่าเราทำด้วยความเต็มใจด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน แน่นอนครับว่าผลบุญที่เราจะได้รับเป็นอันดับแรกนี้ก็คือความอิ่มใจความสบายใจ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆแล้วล่ะครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ